สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่กับเปา ศุทธวิทย์นะครับ วันนี้มีงาน DIY นะครับมานำเสนอนะครับ เป็นอ่างล้างหน้านะครับ ที่ปัญหาก็คือก๊อกนะครับ มันจะอยู่ต่ำและชิดกับขอบอ่างมากเกินไปนะครับปัญหานะครับที่เจออยู่ตอนนี้เวลาใช้หน้านะสังเกตไหมมันจะชิดชิดขอบมากเลยนะครับ และต่ำเวลาเรามือเข้าไปมันจะติดขอบนะฮะไม่ค่อยสะดวกเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ เราเตรียมอุปกรณ์แล้วมา DIY กันครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับเราตัดท่อ พี วี ซี นะขนาดสี่หุ่นนะครับ ความยาวที่เราต้องการก็คือประมาณ สามสิบ เซนนะครับหรือประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนะครับ สิ่งที่ต้องใช้ก็มีตัว น้ำยาประสานนะครับท่อ พี วี ซี แล้วก็มีข้อต่อตรงนะครับ เกลียวนอกนะครับหนึ่งตัวนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ต่อข้อต่อตรงนะครับ ที่เป็นปลายเกลียวเนี่ยเข้ากับท่อ พี วี ซี นะครับ แต่โดยการทาน้ำยาตัวประสานนะครับ เข้าไป นะครับ แบบนี้นะครับ ครับก็ทำการต่อเข้าไปเลยครับ ตามนี้เลยนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็ใช้เทปนะครับ พันเกลียวนะครับ พันที่บริเวณนะครับ เกลียวตัวข้อต่อตรงนะครับ เพื่อเดี๋ยวเราจะต่อนะครับ สายน้ำดีเข้านะครับ ทางนี้เลยนะครับ ก็พันไปเท่า พอสมควรนะครับ ครับ แล้วก็ท่อสายน้ำดีนะครับ ตัวนี้เราจะเป็นทางน้ำเข้านะครับ เดี๋ยวเราก็ประกอบเข้าไปเลยครับ ครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันนะครับ ตัว อ่างนะครับ ที่เราจะต้องถอดก๊อกออกนะครับ ก็คือใช้ตัว คีมล็อกนะครับ คลายตัว น็อตนะครับ พลาสติกนะครับ ที่อยู่ด้านล่างอ่างนะครับ ออกนะครับ เพื่อหมุนตัวก๊อกออกนะครับ แล้วก็ถอดก๊อกออกจากอ่างล้างหน้าได้เลยนะครับ ครับ เมื่อหลุดออกอย่างนี้นะครับ ตัวก๊อกก็จะหลุดเลยครับ นะฮะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับ เมื่อเราถอดออกหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือ ช่องนะครับ ถ้ามองจากด้านล่างก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นช่องโล่งเลยนะครับ เพราะมันไม่มีก๊อกแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะประกอบนะครับ ตัวท่อท่อน้ำนะครับ ท่อน้ำดีนะครับ สังเกตว่ารูของของตัว ก๊อกน้ำเดิมเนี่ยมันจะใหญ่กว่าท่อ พี วี ซี สี่หุ่นแล้วนะครับ เราก็จะใช้ตัว ท่อนะครับ ขนาดหนึ่งนิ้วที่เราบากไว้นะครับ เพื่อลดขนาดนะครับ เราจะทำไว้สามตัวนะครับ หลักการง่ายๆนะครับ ก็คือเราบากไว้ใช่ไหมครับ มันสามารถที่จะบีบนะครับ บีบแบบนี้ครับ แล้วมันก็จะหดเข้าไปได้นะครับ เราจะซ้อนกันสามชั้นนะครับ ก็จะพอดีแน่นนะครับ กับตัวท่อสี่หุ่นพอดีนะครับ นะครับ วิธีประกอบก็ลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็ ประกอบเข้าไปที่ ตัวท่อได้เลย นะครับ ตอกลงไปนะครับ ครับ ท่อนะครับที่เราจะประกอบก็แหย่ขึ้นมานะครับ เมื่อเราล็อกตัว หนึ่งนิ้วนะครับท่อ พี วี ซี หนึ่งนิ้วที่เราบากไว้เนี่ยสาม สามตัวเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยจะแน่นพอดีนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับ สายน้ำดีที่เราต่อไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะต่อเข้าทางช่องกับตัว ท่อน้ำนะครับ เพื่อให้น้ำนะครับเข้าไปตัวทางท่อได้นะครับ ก็ทำการต่อเข้า ทางท่อน้ำดีได้เลยนะครับ โดยการหมุนเกลียวเข้าไปนะครับ ปกติ ครับ ต่อเสร็จก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ครับ หลังจากนั้นเราทำการประกอบ ตัวก๊อกน้ำนะครับ ก็ใช้ก๊อกน้ำนะครับ ก่อนประกอบก็เทปพันเกลียวนะครับ พันนะครับ เพื่อ ไม่ให้ไม่ให้มันหลวมแล้วก็กันน้ำซึมนะครับ ตอนนี้เราก็ใช้ข้อต่องอนะครับ ข้อต่อโค้งนะครับ เกลียวในนะครับ หมุนก๊อกเข้าไปนะครับ ให้แน่น นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ข้องอนี้ประกอบ นะครับ ต่อเข้าไปที่ตัว ท่อน้ำท่อน้ำดีนะครับ ก่อนประกอบก็เหมือนเดิมครับ ใช้น้ำยาประสานท่อ พี วี ซี นะครับ ทาให้ทั่วนะครับ ทำการประกอบครับ ลักษณะนี้นะครับ กดลงไป นะขยับให้เข้าที่นะครับ จนสุด นะครับ กดนิดนึงนะครับ เพื่อความแน่นหนา ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลักษณะ ที่เราประกอบเสร็จก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ รอกาวแห้งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเทสกันใช้งานกันครับว่า เป็นไงนะครับ กาวแห้งนะครับ ลองเปิดนะครับ การใช้งานนะครับก็จะสะดวกขึ้นนะครับเวลาเราจะใช้เราจะเปิดหรือเราจะ ล้างมือล้างอะไรเนี่ย สังเกตได้ว่ามันก็จะดีกว่าเดิมนะครับของเดิมนี่จะติดขอบอ่างนะครับเวลาเราเอามือเข้าไปนี่ก็จะค่อนข้างลำบากนะครับหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยการใช้งานก็จะง่าย นะครับเป็นการ DIY ง่ายๆนะครับ จากเศษท่อนะครับท่อ พี วี ซี ก๊อกน้ำนี่ก็มีอยู่แล้วนะครับทำง่ายๆนะครับก็ ไม่สิ้นเปลืองอะไรมากนะครับเราก็จะเน้นการใช้งานนะครับเป็นการ DIY แบบง่ายๆนะครับลองทำดูนะครับ ไม่ยากครับครับยังไงก็ ชมคลิปนี้นะครับถ้าชอบนะครับก็ฝากกดถูกใจนะครับกดแชร์แล้วก็ กดติดตามช่องเปา ศุทธวิทย์นะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับเพราะว่าจะเป็นการแจ้งเตือนนะครับเมื่อมีคลิปใหม่นะครับแล้วก็ถ้ามีความคิดเห็นดีๆนะครับที่จะแนะนำนะครับช่องเปา ศุทธวิทย์นะครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ